สำหรับในวันนี้นะครับก็เฮต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครอบครัวก็รีบเข้าไปเลยนะครับ ทางเข้ากลุ่มครอบครัวจะอยู่ที่หน้าช่องนะครับ เมื่อวานนี้ทีเด็ดหน้าช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องหน้าไลฟ์และในกลุ่มครอบครัวนะครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โครงการ 7 นี้บอกเลยว่าผิดพลาดไปแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นสูงนาโปลีตัวเดียวนะครับ และตัวอื่นนะครับ มาทั้งหมดเลยใครที่อยากได้นะครับ แต่ยังไม่กล้าเข้า ใครที่เช็คของอยู่อย่าเช็คนานผมบอกเลยนะ เดี๋ยวไม่ทันเอานะและในวันนี้ผมก็หยิบยกมา1คู่นะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งของยังบอยนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะ มีเลทกำแพงมาทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 1.75 ช่วงตัว วันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ อยู่แมนซิไปได้เลย 1.75 วันนี้ตุนไปแล้ว 1 เม็ดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นเม็ด2กัน ใครอยากจะเข้ากลุ่มครอบครัวนะครับ ไปที่หน้าช่องอยู่ด้านใต้โปรไฟล์เลยนะครับ รีบเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเฮต่อเนื่องแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางการเข้ากลุ่มครอบครัวนะครับ หรือจะไปที่แอปเขียวก็ได้ เปิดไปที่แอปเขียวเพิ่มเพื่อนนะครับ @bz99 นะครับ แอดกันเข้ามานะครับ ผมรออยู่นะครับ รีบๆเข้ามาเลยนะ